ทำ
แป๊บนึงอันนี้คือผม คลิปแรกผมอัดเกินเวลาที่ผมจะอัด
ใช่ครับ นี่เพื่อน
คือผมก็เลย
ผมอัดคลิปเกิน
ตัดมาเป็นแบบนี้เลย
ใช่ตัดมาเลย นี่บาสดูดิ
สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นเกมไหมครับผม ต้องทำใหม่หมดเลย แหมเว้ย เฮ้ยเอ้ยยูหันมาอีกแล้ว มาระวังแมงมุมด้วย
ดูโอเค
ทองเราก็ไม่สำคัญตอนเนี้ยเอ้ยเหล็ก
โคตรโชคดีอ่ะ เด็กสำคัญสุดเริ่มสำคัญ
หมดเกตแล้วกู
ทำไมเราไม่ขุดรางมาด้วยอ่ะรางมาดีนะ
เออใช่
เผื่อเราไปทำรางรถไฟแบบข้ามหมู่บ้านอะไรแบบนี้
ใช่
ถ้าใช่ว่าไอ้ที่ขุดพังก่อนนะ เพราะว่าแม่งมีโคตรเยอะ
เดี๋ยวฟันครับที่ขุดให้เดี๋ยวฟันครับที่ขุดให้ อุ้ย เตาเผาอยู่ไหนอะบา
เตาเผาฟานวางไว้ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
เออถูกแล้ว
มึงโหดมากเลยในแต่ละตัวแม่ง
เออไม่ได้ฟานจะพูดนี่ไอ้นี่เฉยตัวครับแต่ที่จริงตัวครับอยู่ตรงนี้ อุ้ยไม้ผมเยอะอยู่ผมจะคราฟเป็นกล่องดีกว่า ผมมันขัดตาไง
ไอ้ยู
นี่
ไอ้ยู
นี่นะครับ ก็เอาอะไรใส่
ตึงแตกไปซะ
ผมเอาบล็อกอะไรก็ได้ใส่ไปให้หมดเลย ถ้าทุกคนมีปัญหาอะไรก็บอกผมมาได้นะผมจะทำแบบที่ท่านผู้
มา ถ้ามีอะไรผิดพลาดบอกมาด้วยนะตอนในคอมเมนต์อ่ะ
ใช่ครับ ในคอมเมนต์นะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็เมนมาบอกได้ครับ
ถ้ามีอะไรแบบ ว่าเราพลาดไปอ่ะ
ใช่ครับผมจะได้แบบปรับ
อุ้ยเหล็ก
เดี๋ยวพวกเราจะปรับปรุง กันใช่ไหมบ่า
ไม่ใช่ว่าเขาตอบมาว่าไม่มีคุณภาพนะ ไม่มีคุณภาพนี่เราต้องตัดต่อเป็นกันแล้วใช่ไหมเราต้องตัดต่อกันแล้วนะ
ไม่เป็นไรคนเขาด่ากันไปแล้วก็ทำของเราไปสิ
ไม่เดี๋ยวเราไม่มีคนดู
อ๋อโอเคโอเค
ถ้าไม่มีคุณภาพอะ ถ้ามีคุณ ตอนนี้งงไปหมดแล้ว
ต้องหนีไหม ต้องลบ
อันนั้นที่ไปทำสำรวจมาแล้ว
บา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 ฟังให้ที่คุณเล็ก
เหี้ยละ
ไม่เอาใช่ไหม
โอ้ยเยี่ยเยี่ยเยี่ยเอา เกือบตกลงไปข้างล่างแล้ว
เอา
เฮ้ยช่วยด้วยติด
หรอ
เออได้แล้ว
อาบาที่ขุดเหล็ก
ไปด้านล่างมันเหมือนมีอะไรแหละด้านล่าง
เอ้ยทุกคนที่ขุดเหล็ก นี่ผมไม่ได้ขุดเหล็กเพื่อนเอ้ยบาบาที่ขุดเหล็กเนี่ยไม่เอาใช่ไหม
ด้านล่างมันมีเหมือนทางอะไร
โอเคไม่เอา
เฮ้ยทางมาไอ้ฟาน
แป๊บนึง
นี่ขุดเหล็กไหนไหนหน่อยหน่อยหนุ่ย
ขึ้นมา
เหี้ยอะไรไม่รู้
เดี๋ยวผมไปกลับที่ฐานก่อน
ที่หายเลยที่ให้
กลับฐานไม่ใช่กลับที่ฐาน
เสกตัวเสกเลยเสก
กลับที่พัก ใช่ผมก็จะขุดเหล็กตรงนี้ผมเจอเหล็ก
ไข่แม่ง
แล้วตอนนี้เราหลงทางแล้วอ่ะ
ไม่ฟานมีทางอยู่ตามมา นี่จำตรงนี้ไว้นี่
ตามท็อตมาเหรอ
ตามนี่มาจำนี่ไว้ ทองอันนี้เราอย่าเพิ่งเอ้ยนี่จำนี่ไว้หินนี่ไว้
โหย creeper แป๊บหนึ่ง ทำไมรางมันมาอยู่เนี่ย
บอสเพื่อนอันนี้บอสตัวจริงนะ
เออ
ครับป้า เจอครับป้า
แมลงมันโดนแมลงใช่ไหม
ใช่โดนแม่แรงเพราะว่า
ซอมบี้
ดินมีชุดเกราะอยู่
ซอมบี้จะเอาผมครับซอมบี้มันใจเกเรครับทุกคน ซอมบี้ใจเกเร
เอ้ยทำไมแมงมุมมันออกมาเยอะจังวะ กดผิด
นี่นะครับ
ระวังมา
ผม
โอ้โหแมงมุมพิษด้วย เฮ้ยเฮีย
จะ
ติดพิษเลย
อย่าพูดดีๆ
ติดพิษอีกแล้วเหรอ จบแล้วจบแล้ว
นี่นะครับผมก็จะขุด
โอ้โหแก๊สพิษ
อุ้ยทองโคตรเยอะทองเยอะเลยอ่ะคนดู
ไอ้แมงมุมโง่มาไม่ได้หรอก
ทุกคนนี่เยอะเลยอ่ะทองอ่ะอุ้ยทุกคนทองผมได้เยอะอยู่อ่ะไม่ได้ดู
หลบ
แล้ว
ไอ้ไม้ตีเหรอ
เอ้ย
ไม้ตีเหรอ
ผมจะ stream ไม่เป็นนะไม่รู้ stream จะเป็นแบบ
stream มันต้องมีผู้ติดตาม50 คนก่อน
อุ้ยบ้าอุ้ยวู้
เฮ้ยทำไมแมงมุมมันออกมาเรื่อยอะ
คน ทุกคนดูดิ
ฮึบ
อุ้ยเจอกล่องเจอกล่อง
สไลเดอร์เมเตอร์
อุ้ย
ฮึบหลบ
เฮ้ยเจอ name tag ทุกคนเฮ้ยบามีเมล็ดแตงโมด้วยแล้วก็บีทรูทแล้วก็รถไฟแล้วก็ท็อต นะครับ
เฮ้ยแม่งยิงโดนด้วย
ทุกคนดูผมจะขุดเหล็ก ขุดเหล็ก ถ้ามีพูดอะไรผิดถ้ามีพูดอะไรหยาบคายก็ ขออภัยด้วยนะครับ
ขออภัยเหมือนกัน
เพราะผมกับเพื่อนคุยกันแบบ
คำหยาบตลอดเวลา
ใช่
เพราะว่าพวกเรา เป็นคนชอบพูดคำหยาบ
เป็นคนเด็กๆเป็นเด็กนี่ เด็กวัยรุ่นอ่ะ
เด็กกระโปรง
<laughs> เด็กกระโปรง เดี๋ยวนะครับผมก็จะอัดประมาณแค่13
50 วิ
10อีกผมจะอัดแค่13นาทีนะครับดู
อุ้ยตอนนี้กี่ได้วะ โอเค
บัต
ประมาณนี้ ถ้าติงจะดูติงก็ต้องแบบ
นี่นะครับ
จับนิดนึง
ผมก็ นี่เลย
เราเล่นไปเรื่อยๆแบบปกติใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะ
เราก็แค่เล่นไปเรื่อย
ตัดไปตอนม
ๆจนีโล
เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนมีนี่นะครับชุดเกราะเหล็กเต็มเลย
เชี่ย ขุดไม่ได้
จริงเหรอเฮ้ย
เจอลาบีดอ่ะ
ไหน
ขุดไม่ได้ เจอลาพีชแต่ขุดไม่ได้เฉย
อุ้ยบาเยอะ
เมื่อกี้เหมือนตินเจออะไรสักอย่างนะ
บาฟันตัดไปตอนนี้นะ ฟันบอกคนดูว่าตัดไปตอนนี้
มันจะเจอเลวีเลยว่ะ
โม
แต่
โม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 
แค่แบบ
โมโมโม
What the fuck ทำไมเราอ่ะเอ้ยบั๊กอีกแล้ว
วันหนึ่ง
อะไรวะโอ้ยโอ้ยไอ้เหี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 ้ย
แล้วว่าอัดคลิปอยู่วะเนี่ย อัดคลิปอยู่วะเนี่ย
เอ้ยไอ้เหี้ยแตก อยู่
<laughs> ว่าจะไม่อัดนะ อะไรเนี่ยเราเกิดที่ไหนวะเนี่ย ฟันมีวิธีตามมาเมื่อเห็นท็อตไหม ลงไป
แม่งเลย แย่ของหมดเลย
ป่าเราเอ้า
ลูกเกาะพัง
ชุดเกราะพังเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีเหล็กเยอะฟันมีเหล็กตั้ง7 ก้อน7 กว่าก้อน โอเค
ที่มี15ก้อน
เฮ้ยเราต้องลงทางนี้ต่อ เอ้ยเราขุดนี่มาด้วยกล่องมาด้วยดีกว่า นี่ตามท็อตไปเลยบาเนี่ย นี่เราฟันทำทางขึ้นก่อน ทางขึ้นเราอยู่ทางซ้ายนะบา
เฮ้ยเรายังไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้เลยอ่ะ
ทางขวาเนี่ย ทางไหนขึ้นทางไหนอ๋อทางนั้นอ่ะ
เอ้ย เจอเหล็กอ่ะเอ้ย
เอ้ย เออทางไหนเราขึ้นแล้วก็ปิดไปเลยปิดไปเลยเนี่ย ทางนี้ไม่มีอะไรละ ปิดไปเลยเนี่ยเอาบล็อกมาปิดอ่ะ
ที่จริงแล้วผมเป็นสกินไอ้นั่นนะ
ที่จริงแล้วฉันคือประธานบริษัท
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> เห็นเขาเล่นกันเล่นด้วย
ประธานบริษัทก็เฮียแล้ว เราตัดต่อไม่เป็นขนาดนี้เราจะเป็นประธานบริษัทได้ไงวะฮะ
เคซอมบี้มาไม่มาละ
เฮ้ย อันนี้มันก็มั่ว
บาทางนี้
มั่ว
บาทางนี้เรายังไม่ได้สำรวจอุ้ย
ก็มั่ว
เจอพี่เขียวจ้า พี่เขียวมานี่เราพี่เขียว กุ๊กกุ๊กกุ๊กพี่เขียวมานี่เราพี่เขียว
เธอต้องทำเสียงเหมือนแบบ
กุ๊ก
เรียกแบบไอ้นั่นนะ
ตูม ไก่ไง บาเหล็กเยอะปะโอ้
โอ้ยบอกเลยตินครับครับไม่นั่นได้แล้ว ครับสติ๊กมา
ทำอะไรธนูเหรอ เฮ้ยธนูให้สองอันเลย
ใช
เอามาเลยเอามา
่ แต่ตินมีลูกธนูแค่สองอันนี้ปานมีพวก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเก็บไว้ก่อน อุ้ยฟันมีลูกธนูอยู่
ไม่ เรายังไม่ครับ
ยังเหรอ
ยังไม่ครับ
เออใช่ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวมันเสียเปล่า ก้าออกไป เรามีราง15อันแล้วนะ
ฟันต้องเล่น อุ้ยบาเหล็กพวกเราโคตรเยอะ
25อันเรามีราง25อันนะ ใช่แค่เหล็กนิดเดียวก็
ฟันมีวิธีแล้ว กล่องนี้เก็บแร่ดีกว่าบา เก็บแร่ให้หมด
แป๊บนึงนะ
เก็บแร่ให้หมด
มัน9 นาทีแล้วนี่หว่า ของตีน่ะแล้วฟานอ่ะ
ฟันนี่บอกฟันบอกว่านี่ เดี๋ยวตัดไปตอน
แล้วตัดไปชุดก่อเหล็ก
มีแบบชุดเกราะเหล็กเต็มตัว อีกนาน อีกนาน ฟันต้องรีบเดี๋ยวฟันต้องไปบ้านแชร์ด้วย ใช่ไหมบ่า
เดี๋ยวพอตัด เดี๋ยวพอไป EP 2ปุ๊บ
เฮ้ยหลบ
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นในคลิปอะเดี๋ยวตินจะตั้งเป็นชื่อคลิปเลยอะ เราได้ชุดเกราะเหล็กมาแล้วไหมครับ เล่นกับเพื่อน
แบบ
ได้ชุดเกราะเหล็กมาแล้ว
อ้าวแล้วคลิปนี้เขียนว่าไงแบบรวมแบบ
EP 2 เล่นกับเพื่อน เล่นมาครับกับเพื่อนแบบปกติ
เล่น ไหมครับกับเพื่อน EP 1ไหม
ใช่ แค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละไม่ต้องแบบ
เจอเหล็กเยอะมากแค่นั้น
แล้วเขียนชื่อบาร์ด้วยที่แบบ เหมือนแบบสนับสนุนให้แบบไปติดตามบาร์อะไรแบบเนี้ยใช่ไหม
ขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้ด้วยนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันแล้ว ใช่ไหม
ใช่จะปิดเลยเหรอ
เพราะว่าก็10 นาทีแล้วเนี่ย
บาร์ก็ตัดไปสิ บาร์ยัง
ขอ ปิดคลิปเลยนะ
บาร์ก็ปิด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ
ชื่อช่อง
ชื่อช่อง ของชื่อด้านบนน่ะนะอัพฟานน่ะนะ คือชื่อช่องว่า
AFF
ใช่
เอ้ยไม่ใช่เอ้ย
AFFA
AFF AFF เดี๋ยวผมแปะไปที่คลิปเดี๋ยวเพื่อนผมแปะไปตรงคลิปเพื่อนผม
ใช
จะเขียน่ชื่อเพื่อนผม บายบ๊ายบาย
เย้
ปิดยังอ่ะ